ฉันก็เก็บเงินได้แล้ว กดเงินออกมาดีกว่า รอ นี่ที่สุดฉันก็เก็บเงินได้สักที ฉันจะเอาไปรักษาแม่ดีกว่า ฉันจะได้เอาเงินไปรักษาแม่ละงั้นก็เก็บใส่กระเป๋าไว้แล้วล่ะ
วิเงินใครอ่ะ ในเมื่อไม่มีของเจ้าของแล้วฉันเก็บไปดีกว่า ไกลแล้วมั้งคงไม่มีใครมาเห็นละวันนี้โชคดีจังเลย เก็บได้เงินตั้งเยอะแน่
นี่เจ้าเอาของคนอื่นมามันไม่ดีเลยนะ
ตอนระบาดที่สถานบันไดมันยากแค่ไหน
คุณหมออาการของแม่ฉันเป็นไงบ้างคะ
อาการของคนไข้ไม่สู้ดีนัก ต้องผ่าตัดเร่งด่วนครับ
ถ้าแม่ไม่เกิดอุบัติเหตุในวันนั้น แม่ก็คงไม่เจ็บตัวขนาดนี้หรอก ไม่เป็นไรแม่ ใครก็ได้ค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฉันไม่รู้เลยว่าเงินที่ฉันขโมยมาทำให้คนคนหนึ่งอาจเสียชีวิตได้ ฉันต้องเอาเงินไปคืน
เงินฉันหายไปไหนอะ คุณคะเห็นเงินฉันไหมคะฉันต้องเอาไปรักษาแม่ค่ะ
ไม่
บุ๋ม บุ๋มเขาชื่อบุ๋มใช่ไหม
ใช่เธอรู้จักชื่อฉันได้ไงอะ
เออเอาเป็นว่าไม่ต้องรู้หรอกนี่ เงินที่ฉันขโมยมา ขอโทษนะ ฉันไม่รู้ว่าแม่เธอจะป่วยรีบเอาเงินไปรักษาแม่เธอเถอะ
คุณแม่ฉันเป็นไงบ้างคะ
คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วครับ
สามแม่ได้แล้วนะ ลูก
พอได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ต้องขอบคุณเทพารักษ์สงสัยต้องไปซื้อน้ำแดงสักสองสามขวดแล้วล่ะ